ในสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มีผลต่อการที่ทางรัฐบาลนายกรัฐมนตรีด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีได้ประกาศพระราชกำหนดบริหารประเทศในสภาวะฉุกเฉินนะครับ ตามพรก.ปีพุทธศักราช 2548 ในมาตราที่ 5 ซึ่งแน่นอนว่าการ ทำมาหากินการอยู่การกักตัวที่บ้านของประชาชนต่างๆในทุกภาคส่วนก็ย่อมได้รับ การ ความไม่สะดวกในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะเรื่องการกินดังนั้น ในส่วนของอาจารย์ มหาวิทยาลัยตั้งแต่เรื่องการเรียนการสอนก็ต้องใช้ระบบการสอนออนไลน์การสื่อสารทาง Facebook ทาง LINE ทาง โปรแกรม Zoom หรือ การใช้โปรแกรมต่างๆรวมทั้งการบริการวิชาการสู่เกษตรกรด้วยนะครับวันนี้เพื่อความ สะดวกในการกินการอยู่นะครับผมขอเชิญชวนสมาชิกทุกท่านได้ปลูกผักกินที่บ้านนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่ท่านอยู่ที่บ้านนั้นอาจจะมีเวลา ว่างอยู่บ้างนะครับวิธีการในการปลูกผัก โดยเฉพาะผักหอมนะครับซึ่งเป็นผักที่เราต้องกินต้องใช้ทุกเช้าทุกเย็นในการประกอบอาหารนะครับซึ่งก็มีวิธีการปลูกง่ายๆนะครับซึ่งนอกจากหอมแล้วพวกพริกนะครับพวก ตะไคร้พวกข่านะครับ ก็สามารถปลูกได้ง่ายๆที่บ้านนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ในฐานะเป็นเกษตรกรเต็มตัวนะครับท่านที่อยู่คอนโดหรืออยู่ในเมือง ซึ่งอาจจะ ยังไม่มีการปลูกอย่างแพร่หลายนะครับแต่พี่น้องประชาชนในชนบทนั้นมีการปลูกผักกินที่บ้านเอาไว้ข้างครัว โดยความสะดวกในการปลูกอย่างนี้ก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายหรือสะดวกในการที่เราไม่เดินทางไปตลาดในสภาวะที่การแพร่กระจายของ โรค ไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับ วิธีการปลูกก็ง่ายๆครับการปลูกหอมนะครับซึ่งก็ต้องการสื่อไปถึงลูกศิษย์นักศึกษาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะปลูกหอมแดงกันนะครับ ก็วิธีการเบื้องต้นนะครับเราก็หาพวกภาชนะหรือวัสดุที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับมานะครับ แล้วก็นำมาไว้ เป็นชั้นขึ้นวางเล็กน้อยเพื่อป้องกันพวกไก่หรือพวกสุนัขมาคุ้ยเขี่ยนะครับจากนั้น เราใช้หน้าดินนะครับ มีผู้ช่วยน้องแตงกวานะครับ หน้าดินโรยลงไปนะครับ1ถุงถุงนี้น้ำหนัก10กิโลกรัมนะครับซึ่งเป็นหน้าดินนะฮะ โรยลงไปนะครับ ก็แน่นอนครับว่าหน้าดินเป็นส่วนหนึ่งที่ มีอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มีคุณสมบัติในการที่จะปลูกผักได้ดีอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราติดตามโดยการใช้ดินปลูกนะครับ ซึ่ง ส่วนผสมของดินปลูกนี้ก็มีมูลสัตว์ มีใยมะพร้าว มีเถ้า แล้วก็ มีพวกสาตะกอนหรือ ดินตะกอนนะครับ ซึ่งก็ใช้ เป็นดินปลูกพืชทั่วไป หรือแม้กระทั่งบางคนใช้ในการไปทำปุ๋ยนะครับ เราใช้แค่ส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งของหน้าดินนะครับ ใช้ครึ่งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราทำการคลุกนะครับ ระหว่างดินแต่ไม่ต้องคลุกลงลึกนะครับ เอาหน้าดินกับส่วนของดินปลูก เฉพาะส่วนบนเล็กน้อยนะครับ นั่นก็เป็นเสร็จนะครับ วิธีการในการเตรียมดิน ซึ่งแน่นอนอาจจะไม่ต้องตากดินเพราะดินส่วนนี้เนี่ยเราได้ทำการตากเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น มาดูในส่วนของหอมแดงนะครับ ที่เราซื้อจากตลาดแต่ก็ต้องคัดเลือกนะครับว่า เป็นหอมที่อาจจะไม่ใช่เพิ่งเก็บใหม่ เพราะว่าการเก็บใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นานเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เอาพอประมาณนะครับ จากนั้นเราก็ใช้หัวหอมเนี่ยฮะ ตัด1/4นะครับส่วนบนเนี่ยครับ1/4นะครับของทั้งหมดนะครับ ก็เสร็จนะครับ บางคนนะครับดูในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีการแบ่งเป็น4ส่วนบ้าง2ส่วนบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจว่ามันไม่เน่าไม่เสีย เราก็ตัดเพียงแค่ ส่วนหัวก็พอนะครับ ซึ่ง เราอาจจะสามารถที่จะเอาตัดแล้วก็เอาแช่น้ำไว้สักคืนนึงนะครับ โดยวิธีการที่จะทำให้มันได้รับความชื้น หลังจากนั้น เราก็ทำการปลูกนะครับน้องแตงกวานะครับปลูกนะครับ ปลูกก็ ปักลงในดินนะครับ โดยให้ห่างกันระหว่างหัวเนี่ยประมาณสัก4นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับแค่นี้นะครับตื้นๆไม่ต้องลึกนะครับ ปักไปนะครับ ครับอาจจะแยกหรืออาจจะใช้หัวรวมนะครับเนี่ยสวยนะครับเนี่ยมีราก ปรับเล็กน้อยนะครับ นะครับ ปั๊บ นะครับตอนนี้2แถวละนะครับนี่แถวที่3เอาสัก3แถวนะครับ3แถวนะครับ
โอ๊ย โอ๊ยสั่น
3แถว ง่ายๆนะครับปักลงไป ชึบ เป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับก็ทำการรดน้ำนะครับ ซึ่งการรดน้ำนั้น ผมแนะนำให้ใช้น้ำที่เราเลี้ยงปลานะครับที่บ้านเราเนี่ยครับเช่นเรามีบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับเอา ที่ตัด ครับนี่เป็นน้ำจากบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ เราก็เอามาราดเลยนะครับ อ้าวนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้ความชุ่มชื้น ลงไปที่ กระถางในการปลูกนะครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับเนี่ยครับ พืชต่างๆ เวลารดเนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยครับ เราใช้น้ำจากบ่อเลี้ยงปลาดุกมา รดราด ก็ถือว่าเสร็จในการเตรียมปลูกผักหอมเพื่อใช้ในสภาวะวิกฤตไม่ได้ออกจากบ้าน แก้ปัญหาโควิด-19 แพร่ระบาด สวัสดีครับ